เอ่อเท่าที่ผมดูนะผมผมเองผมก็เชียร์เลือกเลือกทางเลือกที่ที่สามนะ คือเปลี่ยนรัฐบาล ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ก็เพราะว่า ผมเราเราไปเก็บข้อมูลสถิติอันนี้ย้อนสู้กันด้วยข้อมูลเชิงสถิติไม่ได้เอาเอาอารมณ์ความรู้สึกเลย คุณประยุทธ์ เข้ามายึดอำนาจในการบริหารจัดการ สถานการณ์โควิดแบบเบ็ดเสร็จ โดยลำพังคนเดียวเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นมา แล้วนับจากวันที่หนึ่งจนถึงวันนี้เจ็ดสิบวันพอดิบพอดีเลยนะ ตัวเลขการตายเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากสองร้อยสามคน มาเป็น สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ คนในช่วงเจ็ดสิบวันมันเพิ่มขึ้นมา สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด คนนี่ถือว่าเป็นผลงานความสำเร็จหรือความล้มเหลว ทั้งทั้งที่คุณเนี่ยผูกขาดอำนาจการจัดการชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดแต่ว่าการตายเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ตายกันเนี่ยนะครับวันหนึ่งเนี่ย สามสิบสามจุดสาม ศพต่อวัน มันถึงทำให้เมนเมนบางวัดเนี่ยแตกนะเพราะเผาศพกันจนกระทั่งเมนรับไม่ไหวอ่ะมันแตกแล้วต้องมาเลี่ยรายถูห่อศพบ้างอะไรต่อมีอะไรบ้างเนี่ยนะครับ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ตัวเลขเก้าวันของเดือนกรกฎาคมเนี่ยตายไปแล้วเนี่ยห้าร้อยสิบเอ็ดคนนะแล้วถ้า คิดคำนวณเทียบบัญญัติยางว่าเก้าวันตายไปห้าร้อยสิบเอ็ดคนนะจนถึงสิ้นเดือนนี้น่าจะตายไม่น้อยกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ คนสำหรับเดือนกรกฎาคมนะ ผมก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยอย่างนี้แล้วเนี่ยความชอบธรรมที่ผู้นำรัฐบาลผอ.สบคเนี่ยจะทำหน้าที่อยู่ต่อไปเนี่ยมันยังจะมีอะไรอยู่เหรอ นะครับเพราะว่าผมว่าสิ่งต่างๆที่ที่มันกำลังเกิดขึ้นก็คือมันสะท้อนถึงความเสื่อมศรัทธาความไม่มีความเชื่อถือศรัทธาในตัวของผู้นำอีกต่อไปแล้วนะ แต่ทีนี้อย่างอย่างที่คุณสุปานบอกว่าเฮ้ยระวังนะเปลี่ยนจากคนนี้ไปแล้วเนี่ยมันจะวนไปหาคนที่มันแย่กว่าแล้วมันจะยุ่งกันใหญ่นะอันนี้ผมว่ามันก็เป็นมันเป็นความทุกข์ยากของของประชาชนตอนนี้ว่าไม่รู้จะไปทางไหนจริงๆว่าเออถ้าถ้าเลือกที่จะเปลี่ยนรัฐบาลแล้วเนี่ย ก็ไม่สามารถจะเลือกหัวหน้ารัฐบาลได้เพราะว่าตัวเลือกมันมีจำกัดเว้นแต่ว่า เอ่อสมาชิกรัฐสภาจะร่วมร่วมไม้ร่วมมือร่วมทุกข์ร่วมสุขกับประชาชนแล้วหาคนที่ใช่ที่เหมาะสมกับสถานการณ์เนี่ยมาบริหารประเทศในสถานการณ์แบบนี้ผมผมก็มองในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วยิ่งยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยไอ้มาตรการที่ออกมาจากศบคล่าสุดและแถลงกันเมื่อเย็นเมื่อเย็นเนี่ยมันก็มีข้อสงสัยอีกว่าเอ้ามติศบค ที่ออกมาแล้วบอกว่าให้มีผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้กรณีการจำกัดการเดินทางข้ามจังหวัดแล้วก็กรณีเรื่องของเคอร์ฟิวก็ให้มีผลวันที่วันที่สิบสองใช่ไหมฮะวันที่สิบสองเนี่ย มันต้องเข้าคอรอมออีกไม่ใช่หรือ นะครับ คนก็เลยงงว่าเฮ้ยมันมันมันไม่ใช่มติที่เป็นที่สิ้นสุดไงแล้วมันต้องไปจบที่คอรมอจะเห็นชอบเป็นยังไงแต่ว่าการบังคับใช้มันเริ่มไปแล้วมันอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ครับ
เออตรงนี้ก็ก็ก็งงๆนะคุณสุปันพี่ทวียังไงกันเนี่ย
พี่พี่พี่ทวีจะจะจะขยับตรงนี้ก่อนไหมครับไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะมานั่งไล่หกข้ออันไหนที่เอาเฉพาะข้อสำคัญที่เราต้องต้องรีบรู้อย่างเร่งด่วนนะ
ครับ เออ ครับ
ก็คงจะเห็นด้วยกับคุณสุปันเป็นส่วนใหญ่ที่พูดมานะฮะว่าเรื่อง
ครับ เออ อ่าฮะ
ต้องเร่งตรวจเชิงรุกซึ่งจริงๆแล้วเราควรทำจากปีที่แล้วแล้ว
อืม
นะฮะ
ครับ
ผมจำได้ประเด็นนี้ดร.สุภวุฒิสายเชื้อเป็นคนพูดประเด็นนี้แรกๆและพูดบ่อยมาก
อืม
แต่ไม่มีใครฟังดร.สุภวุฒิ
ครับ
เพราะอยู่ฝั่งตรงข้าม นะฮะนี่แต่ทุกวันนี้เราไม่ได้ตรวจเชิงรุกนะฮะเราตั้งรับตลอดจนกระทั่งมีภาพของบางเขนซึ่ง
อืม
มันน่าอเนจอนาถใจมากนะเมื่อวานฝนตกยังนั่งรอกัน ยาวเหยียดกันเนี่ยซึ่งมันเกิดอะไรขึ้นกับกับบ้านเรา
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องการระดมฉีดวัคซีนเนี่ยนะฮะ
เออ
ต้องเร่งระดมมากกว่านี้ต้องเร่งหามากกว่านี้
อืม
นะฮะเรา
นะฮะ
ไอ้ต้อง หมอที่เกษียณทั้งหลายไอ้ต้องเชิญมาแล้ว นะฮะมาเป็นอาสา
อืม
ในอังกฤษก็ใช้เด็กที่จบที่เรียนแพทย์นะ
ครับ
ปีสุดท้ายอะไรเงี้ย
อืม
มาช่วยอะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งยังไงก็ทำได้อยู่แล้ว
เรา
นะ
ตอนตอนนี้ของเราก็ใช้อยู่
ก็ระดมอยู่ตอนนี้เราก็ระดมอยู่นะฮะ
ระดมใช้
ในเยอรมันก็ใช้คลินิก
เออ ครับ
ทุก
ครับ
ประเทศทุกแห่งอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งมันแต่ละคนก็มีเราเราดูได้
อืม ครับ
ซึ่งไอเนี้ยมันจะมาสะท้อนตรง
อืม
war room ว่าจริงแล้วเนี่ย ผมว่ามันต้องผมจะเพิ่มจากปัจจุบันนะคือ war room ฝ่ายจัดหาวัคซีน
อืม ครับ
หาทัก
อันนี้กระทรวงการต่างประเทศต้องเข้ามามีบทบาทเพราะว่าวันนี้เนี่ยมันเหมือนกับกระทรวงการต่างประเทศหายไปจากรัฐบาลเลยอ่ะ
ใช่คือคือ คุณต้องติดตาม
รัฐบาลนี้
พี่
ข่าวตลอดนะฮะต้องติดตามข่าวตลอดว่าประเทศไหนเขาผลิตอะไรถึงไหนแล้วรีบจองจองไว้เยอะๆเลยนะฮะ
ยังมีไหมอ่ะ ครับ ครับ ครับ
รัฐมนตรีชื่ออะไรกระทรวงกระทรวงว่าการต่างประเทศตอนนี้รัฐมนตรีชื่ออะไรคุณศักดิ์ชัย
ผม ผมจำไม่ได้แล้วคุณสุปันยัง
<laughs>
ผมจำไม่ได้จริงๆนะ
มีอยู่หรือเปล่าไม่รู้
แล้วก็คือ ผม
ผมจำไม่ได้ครึ่งครม.
ผมอีกอีกกระทรวงหนึ่งนะที่ที่ผมจำไม่ได้นะถ้าไม่ออกมาพูดว่าสองวันนี้นะ
ครับ
นะฮะ
หลังภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยคือรัฐมนตรี อ่า
อืม
อะไรความมั่นคงอะไรดูดิชื่อกระทรวงยังจำไม่ได้เลยอ่ะจริงๆจำไม่ได้จริง
ครับ <laughs> อยู่แถวอยู่แถวมหานาคอยู่แถวมหานาคใช่ไหม <laughs> กระทรวงความมั่นคงของมนุษย์
เอออันนี้ก็เจ้าหลักนะ
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
แล้วมาพูดมาพูดนี่ผม วันนั้นผมคิดว่าผู้อำนวยการพรรคคงฟังเสาเสวนาอยู่ด้วยผมก็
อ่าฮะ
ผมก็ถือว่าไหนๆก็ก็ต้องพูดแต่เรื่องแบบนี้ที่เขาว่าไปไปกินชายหาดกันอ่ะใช่ไหม
อ่า ครับครับ
ที่ไม่ใส่แมสอ่ะ คณะรัฐมนตรีอ่ะ
อ่าฮะ ครับ เออ
รัฐมนตรี คุณวราวุฒิใช่ไหมอ่า
ครับอืม
บอกนี่คือไม่รู้ไม่เข้าใจกันเลยนี่คือดินแดนเสรีที่ทุกคนจะมาเที่ยวจะมาท่องเที่ยวมาเสพสุนทรี ยะอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ทุกคนมาเนี่ย
อืม อืม
ฉีดวัคซีนคนละสองเข็มหมดแล้วผมสุผมก็รู้สึกเฮ้ย แล้วคุณอย่างนั้นคุณไม่ต้องมาบอกประชาชนสิว่าฉีดวัคซีนสองเข็มแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะติดตอนนี้พวกคุณบอกคุณฉีดสองเข็มแล้วคุณไปใช้ชีวิตเสรีอยู่ชายหาด
อืม อืม แล้วเป็นไงตอนเนี้ยภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มันล่ำล่ำจะเป็น sandbox ไปแล้วอ่ะ
อ่าแล้วก็ก็ถ้าอย่างนั้น
โรงเรียนก็ปิดแล้วอ่ะเออ
ถ้าอย่างนั้น นายกรัฐมนตรีก็ไม่ต้องไปกักตัวเก็บตัวดิ
ครับ
ทำไมที่โดนเซลฟี่กับ
ใช่ประธานหอการค้าสุรินทร์
อบจสุรินทร์ เออประธานการค้าสุรินทร์เอาก็คงฉีดวัคซีนกันสองเข็มแล้วอะ
อ่าฮะ ครับอืม
คือไอ้ไอ้เรื่องแบบนี้อยากเป็นข่าว
อืม
ไอ้เรื่องที่มาช่วยเหลือประชาชนเนี่ยดูให้คนพิการเขาตอนนี้เขาเขาได้อะไรบ้างสวัสดิการคนพิการ
ฮะ อืม อืม
คนเล่ร่อนเนี่ยคนไร้บ้านเนี่ยก็ได้ฉีดวัคซีนนี้อย่างเอาผมยังชื่นชมครูหยุยนะสว
อ่าฮะ ครับ อ่า ครับ อืม
ถ้าเอาทำของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถูกผมเรียกไม่ค่อยถูกแล้วไม่ไม่ค่อยได้แพ็คนานแล้วถุงยางชีพ
อ่าฮะ ครับ อ๋อถูกอย่างชีพ
ใส่ท้ายรถไปตระเวนให้กับพี่น้องชุมชนและอัดคนไร้บ้านคนใต้สะพานอ่ะ
<laughs> เออ ครับ
ไอ้เรื่องแบบนี้เป็นต้องเป็นหน้าที่ของกระทรวงกระทรวงอะไรนะ
พม
มาชื่อเต็มดิเดี๋ยวผมก็เรียกแต่พม
พม เออ
กระทรวงพัฒนาสังคมเออและความมั่นคงของมนุษย์งบพวกนี้ก็เยอะ
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อืม ครับ อือฮึ
เนี่ยเออ
อืม
โทษขอโทษทีขอแวะหน่อยพอดีพอดี
ครับ
พูดมาถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศผมก็จำชื่อไม่ได้รัฐมนตรีชื่ออะไรต้องเข้ามามีบทบาทดิ
เออ
ใช่ไหม คุณต้องต่อรองแล้วคุณต้องต่อรองแล้วเอาหน้า
ครับ ใช่
การต่อรองเนี่ยแหละมันจะต้องได้มา
ใช่ เออ อืม
มันต้องต่อรองมันมันต้องเขาเรียกอะไรนะมันต้อง
อืม
จิ้มกล้องกันบ้างในอนาคตด้วย
เออไปเจรจาเออ
เออว่าคุณจะเอาอะไรบ้างมันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกันนะ
ครับ เออ
ครับ
อ่าฮะ